ครับครับสวัสดีครับสวัสดี FC คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยและเขาละเอียดครับผมเจอกันวันนี้กับตอนเช้าเนาะตื่นเช้านิดนึงครับจัดหน้าร้านรอครับเข็นรถออกมารอครับ วันนี้เราก็เกิดไอเดียหรือว่าเกิดคอนเทนต์นิดนึงครับก็เลยทำคลิปขึ้นได้ครับ จะส่งงาน R400 นะฮะเนี่ย R400 ของพี่ชายหรือว่าป้าป่าอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะฮะนี่ ครับผมเดี๋ยวจะพาฟังเสียงแล้วก็ยกล้อดูนะฮะแล้วก็วันนี้ครับผมก็ครึ่งสัปดาห์ครึ่งเดือนแล้วครับผมขอทำยอดหน่อยสำหรับท่านไหนที่ อยากจะได้รถใช้งานนะฮะหรือได้โบนัสออกจากบริษัทต่างๆครับจากซื้อรถให้พ่อ โทรเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้รถพร้อมส่งอยู่ 3-4 คันตอนนี้สวยๆนะฮะ ครับผมแล้วก็เพิ่มเติมวันนี้ก็จะมีY80 ครับผมโน่นครับผมจะมา เช็คสภาพ ทำให้ขี่ได้ติดได้เหมือนกับรถ RC คันนี้แหละทุกวันนี้เจอแต่วินเทจ เจอแต่รถโบราณนะฮะเราก็เลยก็ต้องแบ่งหน้าที่ด้วย แล้วก็อีกอย่างคนงานเราก็ตามที่บอกครับว่า มีแค่1คน2คนเองก็มีแต่ผมที่เป็นหลักครับผมก็เลยงานจะล่าช้านิดนึงนะฮะอ่ะโอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องของผมเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเคลียร์หรือค่อยๆอธิบายกับลูกค้าเองนะมาฝากไว้หน่อยครับ รถ จะเอาไปใช้งานหรือว่าติดพ่วงข้างเนาะคันนี้ก็เอาไปครับนี่ ครับเอาไป12,000ส่งให้ฟรีครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเวฟนิวสวยๆนะสวยสีแดงแก้วล้อแม็กครับผมเอาไปตัวนี้ก็อยู่ที่20,000ส่งให้ฟรีนะใจดีอาจจะลดให้ครับผมอ่ะคันนี้สีส้ม ครับผมครับก็เอาไป20,000ส่งให้ฟรีครับผมอันนี้รถลูกน้องทีมงานนะ คันนี้สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย คันนี้ก็ผมเคยทำคลิปก่อนไปอยู่ที่18,500ครับถามว่าทำไมถึงถูกกว่าก็ตัวนี้ได้ต้นทุนถูกครับก็เลยขายถูกปกติก็อยู่ที่20,000เหมือนเดิมนะอ่ะ นี่ฝากไปด้วยท่านไหนไวก็สามารถปิดจบได้เลยใจดีอาจจะส่งให้ฟรีนะฮะปกติจะมีค่าส่งนะฮะครับซาเล้งพ่วงข้างก็ยังอยู่คันหนึ่งของพี่ชายนะครับผมก็มีแต่คนโทรเข้ามาครับโน่นส่วนมากก็จะเป็นระยอง ชลบุรีครับหรือว่าที่ติดกับตราดนู่นนะติดกับเขมรที่สู้รบกันอยู่ผมก็เลย ยังไม่ได้ส่งให้นะฮะถ้าแถวอีสานเอาไปเลยส่งฟรีครับ12,000พร้อมรถรวมส่งให้ฟรีนะ ตัวนี้คลาสสิกเช่นเดิมนะ GTO นะ สำหรับพวกอบงอบังพวก วัยรุ่นยก 90 นะนี่เอาไปครับผม 7,500 ส่งฟรีไปเลยนะ GTO ครับก็มีคนโทรเข้ามา2เจ้าครับ ส่งคลิปไปส่งไลน์ไปก็เงียบกริบเหมือนเดิมถามเมียก่อนถามลูกก่อนก่อนจะโทรหาผมหรือก่อนจะ สอบถามผมปรึกษากันครอบครัวให้เรียบร้อยครับเพราะว่า1ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาจะมาตอบแชทตอบไลน์พูดง่ายก็คุยเล่นกับท่านนะถ้าเอาจริงสนใจจริงโทรเข้ามาผมส่งให้เลยครับอย่างเช่นซาเล้งคันนี้ด้วยนะฮะ11,500 บาทครับซาเล้งใหม่บวกกับรถดีม100โคตรประหยัดครับผมมาเดี๋ยวพามาดูนี่ครับผม RC 100นะ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูว่าเครื่องดีแค่ไหนแบบไหนนะ แล้วก็จบท้ายด้วย Y80 นะ Y80 อยู่ที่หน้าบ้านนะ อ่ะ ตัวนี้ RC 100ครับของพี่ชายหรือว่าป้าไปที่เกษตรวิสัยครับผมตอนนี้ก็ดูเก้งๆกลางๆนิดนึงครับเพราะว่ามือเคล็ดนะฮะเพราะว่ารถคันนี้แหละมันแรงครับ ยกล้อเมื่อวานนี้นะ ติดครับ ตามที่บอกครับ รถดีจ้องยกล้อได้ โอเค เบาๆ เครื่องดีดีครับคันนี้ เครื่องนิ่งด้วย ครับสำหรับ FC ท่านไหนอยากได้แบบนี้ก็สามารถสั่งได้ คันนี้คิวของ RC 100ของพี่ชายอยู่ที่เกษตรวิสัย คันนี้ เป็น Y80 นะ ของทีมงานครับอยู่ที่บ้านเรานี่แหละครับ เจ้าพ่อสายดีด เจ้าพ่อสายคอนเทนต์นะ นี่มาดู ครับ เนี่ยก็อยากฝาก FC ไว้ด้วยครับ กดติดตามไว้หน่อยว่าผมจะทำติดไหมครับ เพราะว่าตัวนี้ น่าจะเกิดก่อนผมแน่นอนครับ Y80 นะฮะ Yamaha Y80 ครับ หรือว่า e h a b ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ e h a b ครับผม e ตะกะแตนอะไรก็ว่าไปนะเนี่ย นี่แหละเหตุผลก็คือผมอยากให้ FC ได้สั่งเข้ามา อยากจะชอบ RC ก็สั่งได้ อยากชอบ Y80 ก็สั่งได้ ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยที่ สั่ง Leo เนาะเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมหลังจากคิวนี้ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามครับจะมี รถเวฟ110 i สตาร์ทมือออกสู่ตลาดอยู่ 3 คันนะ คันหนึ่งเป็นรถเวฟร้อยบังลมเล็กนะ1คัน อีกคันหนึ่งเป็นบังลมใหญ่ปี 14 15 1คัน ครับหรือว่า 16นั่นแหละอีกคันหนึ่งเป็นล่าสุดครับ LED นะ LED ล้อแม็กหน้าหลัง เดี๋ยวฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะครับผมคลิปนี้ขอรายงานตัวแค่นี้ครับผมขอทำยอด ชุดนี้ออกก่อนครับผมครับบ๊ายบายครับ FC ครับสวัสดีครับผม